เฉลิมชัย ฝันดันราคายาง 65 บาท เกษตรกรเปิดกระเป๋ารอ หลังยอดใช้ยางทะลัก กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม พบกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กระผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง มาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับเฉลิมชัยเอาใจช่วยชาวสวนยาง มองไกลราคายาง สถานีต่อไปกิโลกรัมละ 65 บาท หลังกยท.เจรจาเอกชน ร่วมทุนผลิตถุงมือยางส่งออก ผลักดันใช้ยางในประเทศ หวังดันราคายางก้อนถ้วยให้ถึงราคาประกัน ด้านกยท.เฮลั่น หลังราคายางพาราทะลุ 60 บาทต่อกก.สูงสุดในรอบ 3 ปี 2 เดือน เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา สาเหตุหลักมาจากความต้องการจีนเพิ่มขึ้น ใช้ในประเทศ ส่งผลให้โครงการประกันรายได้ระยะที่ 2 ใช้เงินน้อยลงกว่า 20,000 ล้านบาท นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า ขณะนี้เกษตรกรผู้ปลูกยางพารามีความสุขยิ้มได้ กระทรวงเกษตรจึงเตรียม ปรับเป้าหมายราคายางพาราสูงขึ้นมากกว่า 65 บาทต่อกิโลกรัม หลังผ่านเป้าหมายแรก 60 บาทต่อกิโลกรัม แต่โครงการประกันรายได้ชาวสวนยางระยะที่ 2 ที่กำหนดราคายางแผ่น 60 บาท น้ำยางสด 57 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย 46 บาทต่อกิโลกรัม แม้ขณะนี้ราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 จะทะลุ 60 บาทต่อกิโลกรัม โครงการนี้ยังคงต้องดำเนินการ เนื่องจากราคายางก้อนถ้วยที่เกษตรกร ยังห่างจากราคาประกันอยู่มาก ดังนั้นจะเร่งผลักดันมาตรการ ใช้ยางในประเทศให้มากที่สุด ที่เหลือจากใช้ผลิตเป็นสินค้าเพื่อส่งออก จึงจะส่งออก แต่เป้าหมายที่จะสั่งให้การยางแห่งประเทศไทย เร่งดำเนินการก็คือ ทำแผนใช้ยางให้ประเทศ โดยล่าสุดให้กยท.ร่วมมือกับผู้ผลิตในประเทศ เพื่อร่วมลงทุน ตั้งบริษัทร่วมทุน เพื่อผลิตสินค้า ที่ทำจากยางพาราในประเทศส่งออก โดยร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ ในการตลาดเพื่อผลิตสินค้า ป้อนเบื้องต้น เตรียมตั้งบริษัทร่วมทุนระหว่างรัฐกับเอกชน เพื่อผลิตถุงมือยางส่งออก ภายใน2 เดือนข้างหน้า หรือไม่เกินปลายปี 2563 ปี 2564 ไทยจะเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์จากยางพาราเพื่อส่งออก เพราะไทยเป็นผู้ผลิตยางพาราคุณภาพดี เหมาะสำหรับทำผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ หรือผลิตภัณฑ์ล้อยางพาราเพื่อส่งออก แทนการส่งออกเป็นวัตถุดิบนะครับ ไทยจะกลายเป็นผู้ผลิตสินค้าจากยางพาราเอง จากนี้ผู้ซื้อยางพาราจากต่างประเทศ ที่เคยกดราคายางพาราของไทย ก็ไม่สามารถกดราคายางพาราได้ เพราะไทยจะเป็นผู้ผลิตลายน้ำ ในอุตสาหกรรมยางพาราโลกนะครับ นายเฉลิมชัยกล่าวว่า สำหรับการใช้ยางพาราในประเทศ ในส่วนหน่วยงานราชการ เพื่อส่งเสริมการใช้น้ำยางในประเทศ และสร้างสมดุลราคายางพาราให้เหมาะสม ที่ได้ผลและเป็นรูปธรรม และต้องขอบคุณ มากแทนเกษตรกร คือโครงการกระทรวงคมนาคม หรือกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท จะรับซื้อยางจากเกษตรกร เพื่อผลิตเป็นแผ่นยางธรรมชาติ ครอบกำแพงคอนกรีต แบริเออร์จากยางพารา ส่วนการลดปริมาณพื้นที่ เพาะปลูกยางพารา ปีละ 400,000 ไร่ โดยจะจ่ายเงินชดเชยให้ไร่ละ 16,000 บาท และดำเนินโครงการ ลดพื้นที่ปลูกพืชอื่นทดแทน เป็นการปรับเปลี่ยน ส่วนยางที่มีอายุเกิน 25 ปีไปแล้ว ปลูกพืชอื่น สำหรับการทำงานของกยท.ปี 2564 ถือเป็นปีที่นายณกร ตันกะวิรพัฒน์ ผู้ว่าการแห่งยางแห่งประเทศไทย ที่เพิ่งรับตำแหน่งใหม่ ต้องพิสูจน์ฝีมือราคายาง และผลผลิตยางพารา ต้องเกิดความสมดุล ราคายางที่เกษตรกรขายได้ ต้องสูงขึ้นจากมาตรการต่างๆ รวมทั้งเปิดตลาดใหม่ ที่ต้องร่วมดำเนินการกับกระทรวงพาณิชย์ หากไม่สามารถทำได้ 6 เดือนจะต้องแสดงความรับผิดชอบ ครับนี่ก็เป็นข่าวสารข้อมูลดีๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีสำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ